เงิน สามพัน มาแล้ว กดได้เลยวันนี้พร้อมสวัสดิการสังคม สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านที่เคารพรักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้วันที่ สิบ มิถุนายนนะคะ เงิน สามพัน บาทโครงการเยียวยากลุ่มเปราะบาง สาม กลุ่ม งวดแรกเข้าแล้วนะคะ เด็กผู้สูงวัยและคนพิการ เช็คบัญชีได้เลยนะคะ พร้อมเงินสวัสดิการสังคม วันที่ สิบ นะคะ เป็นวันที่เงินสวัสดิการภาครัฐสำหรับกลุ่มเปราะบางจะทยอยโอนเข้าบัญชีกันแล้วนะคะ สามารถไปตรวจสอบกันได้ ซึ่งงวดเดือนมิถุนายนนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าจะเป็นงวดแรกที่รัฐนำเงิน สามพัน บาทจากโครงการเยียวยากลุ่มเปราะบาง เข้าบัญชีไปพร้อมกับเงินสวัสดิการ ซึ่งหมายความว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือมากกว่าทุกเดือน เงิน สามพัน จ่ายให้ สาม กลุ่มเปราะบางก็คือเด็กจากครัวเรือนยากจน ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึง หก ขวบ จำนวน หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านคน ผู้สูงอายุจำนวน เก้าจุดหกหก ล้านคน ผู้พิการ สอง ล้านคน การจ่ายเงินเยียวยาให้กับกลุ่มเปราะบางนั้นจะดำเนินการจ่ายให้รายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เพิ่มจากเงินอุดหนุนเดิมที่จ่ายอยู่แล้วระยะเวลาในการจ่าย สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม โดยจะเริ่มจ่ายในเดือนมิถุนายน ซึ่งจะทบเงินจากเดือนพฤษภาคมไปด้วยในการเริ่มจ่าย ทำให้กลุ่มเปราะบางดังกล่าวจะได้รับเงินเยียวยารวม สองพัน บาท และเดือนกรกฎาคมอีก หนึ่งพัน บาท รวม สามพัน บาท โดยใช้วงเงินรวมประมาณ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้าน สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท จากพรก.เงินกู้ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า นะคะ กลุ่มเด็กแรกเกิดกลุ่มนี้จะได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละ หกร้อย บาท ถ้าได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางด้วยก็จะได้เงินรวมกันเดือนมิถุนายน สองพันหกร้อย เดือนกรกฎาคม หนึ่งพันหกร้ อย กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มนี้ปกติจะได้รับเงินช่วยเหลือในโครงการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจำนวน หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ขึ้นอยู่กับอายุ หากได้รับเงินเยียวยาด้วยก็จะได้ เงินรวมกันเช่นเดียวกันนะคะ เดือนมิถุนายน สองพันหกร้อย ถึง สามพัน บาท เดือนกรกฎาคม หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน บาท อย่างไรก็ดีในกรณีผู้สูงวัยจะได้ ไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ในโครงการเราไม่ทิ้งกัน รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สามงวด จะไม่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา สามพัน บาทแต่อย่างใด กลุ่มคนพิการ กลุ่มนี้ปกติจะได้รับเงินช่วยเหลือ เบี้ยยังชีพผู้พิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน หากได้รับเงินเยียวยาด้วยก็จะได้รับเงินรวมกับเงินช่วยเหลือเดิมที่อยู่ที่มีอยู่แล้ว เดือนมิถุนายน สองพันแปดร้อย บาท เดือนกรกฎาคม หนึ่งพันแปดร้อย บาท นอกจากนี้กลุ่มคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการอีก หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านราย จะได้รับอีก หนึ่งพัน บาทจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ แบ่งเป็นคนพิการที่ได้รับความพิการผ่านบัญชีธนาคาร กรมบัญชีกลางจะโอนเงิน หนึ่งพัน บาทเข้าบัญชีคนพิการโดยตรง จำนวนกว่า หนึ่งล้านหกแสน คน ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม คนพิการที่ ที่ไม่มีบัตรที่ไม่มีบัญชีธนาคาร องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลและอบต.จ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการจำนวน สามแสน คน คาดว่าจะจ่ายเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสาม ส่วนคนพิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการกว่า หกหมื่น คนทั่วประเทศ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด พมจ.นั่นเองนะคะ จะโอนเงินเข้าบัญชีคนพิการโดยตรง หรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการ คาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสาม ทำอย่างไร ได้เงินสวัสดิการนะคะ หากอยู่ในกลุ่มเปราะบาง แต่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เงินช่วยเหลือสวัสดิการสังคมนะคะ สามารถเข้าไปลงทะเบียนรับสิทธิ์นี้ได้ง่าย ถ้ายังไม่แน่ใจว่าเคยลงทะเบียนไปแล้วหรือไม่ หาก ไปสา-สามารถไปตรวจสอบนะคะ ดูก่อนว่าสิทธิ์ด้านนี้อยู่หรือไม่นะคะ ตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสำหรับผู้ที่สงสัยว่าตัวเองได้รับสิทธิสวัสดิการของรัฐหรือไม่นะคะ สามารถดำเนินการตรวจสอบสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและสวัสดิการสังคมโดยตัวเองนะคะ ด้วยตนเองเลยนะคะ ผ่านเว็บไซต์ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมของกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะคะ ขั้นตอนการตรวจสอบก็เข้าไปที่เว็บไซต์โครงการบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม จากนั้นคลิกปุ่มตรวจสอบสวัสดิการสังคมนะคะ แล้วก็กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วกดปุ่มตรวจสอบนะคะ หน้าจอก็จะแสดงผลการตรวจสอบ หากผู้ได้รับสิทธิ์ จะปรากฏ สวัสดิการที่ได้รับเช่น จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับค่าใช้จ่ายอะไร หรือได้สิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หรือเบี้ยยังชีพผู้พิการ แต่หากไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆ จะปรากฏข้อความไม่พบสิทธิ์ อย่างไรก็ดี หากไม่ได้มีชื่อในกลุ่มเปราะบาง แต่เข้าข่ายเป็นกลุ่มเปราะบาง และยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ใดๆมาก่อน จะต้องไปลงทะเบียนก่อน โดยต้องเดินทางไปที่สำนักงานเขต อบต.หรือเทศบาล ตามภูมิลำเนาของตัวเอง ซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงการคลัง และทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อยู่ระหว่างการหารือ จะช่วยเหลือกลุ่มนี้รวมไปถึงกลุ่มที่ตกหล่นอย่างไร หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ call center ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 และ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง ในวันและเวลาราชการนะคะ ลงทะเบียนต้องทำอย่างไรหากตรวจสอบแน่ใจแล้วนะคะ ไม่มีชื่อตนเองที่ได้รับสิทธิ์อยู่ในปัจจุบันและเข้าข่ายเป็นกลุ่มเปราะบาง สามารถไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตอบต.หรือเทศบาลตามภูมิลำเนาของตัวเองนะคะ ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารค่ะ ผิดพลาดประการใดคนอ่านก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ